โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสมพงษ์ บุตรวรรณ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ นายสุชาทิศ บุญประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงหวาย นายกฤษ การะเกต ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวประภัสสร ฟังช้า ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นายมนูญเชษฐ์ ตันติจิราภรณ์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ กระผมนายศิริศักดิ์ อานี ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน สรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน ดำเนินการนิเทศกำกับและติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนานำสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา โดยแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการประชุมวางแผนเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงินและพัสดุให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบรายงานต่อคณะกรรมการและหน่วยงานต้นสังกัด สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล และกิจการนักเรียน มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน พร้อมออกแบบวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยมีครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา เป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์ บริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษาคือ เอ็ม แอล Smart Model และใช้เทคโนโลยีสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ Smart Office เข้ามาช่วยในการรับส่งหนังสือ เพื่อให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว ลดการใช้กระดาษ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ด้านที่ สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน เครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สามารถติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรมในการพัฒนาการเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี เว็บไซต์ ข่าวประชาสัมพันธ์ และนำนวัตกรรมและความรู้ที่ได้มาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการประเมินผลและนำผลที่ได้ไปปรับปรุงอยู่เสมอ โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรีได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วนมาสู่การปฏิบัติของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ด้านการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาผ่านโครงการและกิจกรรมของโรงเรียน เช่น โครงการวันสำคัญ กิจกรรมอบรมคุณธรรม และผ่านการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยโรงเรียนปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และวิชาต้านทุจริต สาม ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการวัดประเมินผลของผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมและความถนัดของผู้เรียน สี่ ด้านการส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น จัดให้มีโครงการส่งเสริมการอ่าน โดยจัดหาสื่อที่น่าสนใจ ให้บริการในห้องเรียน จัดให้มีมุมการอ่านในชั้นเรียน และจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อกิจกรรมการเรียนการสอน ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม หก จัดการศึกษาแบบรวม พัฒนาส่งเสริมองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือ ช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามพหุปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านกีฬา ด้านศิลปะ ด้านอาชีพ และด้านอื่นๆ อย่างเต็มศักยภาพ แปด การส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้มีพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น และมีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความสำเร็จทางการศึกษา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดตาม และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทางการศึกษา ดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตามความต้องการและความจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา และส่งเสริมให้ได้รับการสนับสนุนทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสมรรถนะของครูในด้านภาษา การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาจิตวิญญาณความเป็นครู เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ และสมรรถนะในด้านวิชาการและทักษะการเรียนรู้เชิงรุก สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานด้วยระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สรรหาบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ยึดหลักตามหลักธรรมาภิบาล และจัดหาอุปกรณ์การสอนให้เพียงพอและเหมาะสม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ส่งเสริมการจัดทำแฟ้มประวัติของผู้เรียน สร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนว การดูแลสุขภาพของผู้เรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพ ดำเนินการจัดให้มีอาหารสำหรับนักเรียน เพื่อแก้ภาวะทุพโภชนาการ และขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ พัฒนาการบริหารจัดการหน่วยงานในทุกระดับให้มีความทันสมัย จัดโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มีความปลอดภัยให้กับสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาบุคลากรให้เป็นคนดี คนเก่ง ยึดหลักจริยธรรม พัฒนากฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ และแนวทางปฏิบัติให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จากการดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ได้รับรางวัลต่างๆ เป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศหลายรายการได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือภาษาไทยระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม กิจกรรมทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง Under วอลเลย์บอลหญิง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม กิจกรรมการแข่งขันเป่าแคนม้ง ซอฟต์พาวเวอร์เขตสี่ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม และเด็กหญิงนูไอนีสมาแอร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนสูงสุด เก้าสิบหกจุดสองห้า คะแนน วิชาภาษาไทย การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นายภานุวิทย์ เตชะบูรณ์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัดจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาในการรับชมการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษาในครั้งนี้ ขอบคุณครับ